สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยค่ะ วันนี้หมวยพาลูกค้ามาอยู่ที่สาขาสองนะคะ สาขาสองเพชรยนต์เราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ อ่าประมาณซอยเสรีไทย เก้าสิบ นะคะ แถวแยกมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ วันนี้หมวยจะพามารีวิวรถคันนี้จ้า สุดหล่อคันนี้นะคะ เป็น Toyota Hilux Revo ค่ะ Z Edition ค่ะ สองจุดสี่ J ค่ะ ตัวเตี้ยนะคะ สี่ ประตูค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลค่ะ จะบอกว่าคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น หกหมื่น นิดๆ หกหมื่น กับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่งมาหล่อเลยนะคะ ตัวนี้มีล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวเตี้ย จ้ะในส่วนของอ่าไฟไฟหน้านะคะ ตัวนี้ ดูก่อนตาสวยมาก ตัวนี้นะคะอ่าไฟหน้านะคะเป็นฮาโลเจน multi-reflector นะคะ กระจังหน้าสีดำเมทัลลิกนะคะ แล้วก็มีโครเมียมนะคะ สวยมาก ตัวนี้มีล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋า แต่งมาแล้วจ้า ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ สติกเกอร์ Z Edition สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำจ้า เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นหนังสีดำตัดด้ายแดงนะคะ หมวยไม่ได้เอากุญแจมา อ่า ให้ลูกค้าเห็นนะคะ อ่า เลขไมล์หกหมื่นเองนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นหุ้มหนังนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ปรับสูงต่ำแล้วก็เข้าออกได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นปุ่ม Central Lock นะคะ แบบ Speed Auto Lock นะคะ แล้วก็เป็นสวิตช์นะคะ ใน ในการเลือกโหมดนะคะ Eco หรือว่า Power นะคะ ตัวนี้ ระบบอากาศนะคะ ปรับทิศทางลมได้ห้ารูปแบบนะคะ ตัวนี้เป็น มือเนาะ ก็จะมีช่องเก็บของด้านบนนะคะ เป็น ที่ใส่แว่น นะคะ ที่เก็บแว่นตานะคะ แล้วก็ไฟในรถนะคะ ที่วางแก้ว ที่วางแก้วจะมีด้วยกัน เดี๋ยวนะหนึ่ง จะมีด้วยกันสี่จุดนะ สี่ตำแหน่งนะคะ ฝั่งด้านคนขับนะคะ ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ แล้วก็ ด้านหน้าจะสองที่ สองตำแหน่งนะคะ มี เดี๋ยวนะ ตัวนี้จะมี อ่า ช่อง เดี๋ยวนะ ช่อง ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ จะมีสองตำแหน่งเลยนะคะ สิบสองโวลต์นะคะ ตรงนี้เนาะ สองตำแหน่งเลย ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบไฮโดรเจนเหมือนกันนะคะ ไฮโดรเจน reflector เนาะ มาพร้อม liner เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าเลขไมล์แค่หกหมื่นเองนะคะ คันนี้ไมล์น้อยใช้งานน้อยมากนะคะ แล้วก็ลืมบอกลูกค้าไปตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาดสิบเอ่อขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็รองรับอ่าระบบ T เอ่อ Connect นะคะ แล้วก็ลำโพง สี่ จุดนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะ สีดำดูสปอร์ตมากเลยเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ห้าแสนกลางๆเองนะคะ ลูกค้าจ๋าปี สิบเก้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ ค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะคันนี้รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี นะคะ High สี่สูบแถวเรียงค่ะ อ่า สิบหก วาล์วนะคะ ตัวนี้ ดี โอ เอช ซี วี เอ็น Turbo นะคะ หรืออ่าและ Turbo Cooler นั่นเองนะคะ ตัวนี้ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะคะกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็อ่าแรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หก สปีดค่ะ ขับเคลื่อนสองล้อนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋า เป็นอ่าหน้าดิส ระบบเบรกเป็นหน้าดิสหลังดำนะคะ ตัวนี้ เครื่องใหม่ ใหม่มากเลยนะจ๊ะ ไม่น็อตไม่มีขยับนะคะ แล้วก็เป็นอ่ามีส่วนในในถ้าเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบกุญแจนิรภัยค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันล้อล็อกนะคะ เอ บี เอส แล้วก็กระจายแรงเบรก อี ดี บี เอ่อ อี บี ดี นะคะ อ่า โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ นะคะ แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างนะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยสามจุดจ้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้กระบะ นะคะสี่ประตู ตัวเตี้ย คันนี้นะคะเกียร์ออโต้จ้ะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ลูกค้าจ๋าปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ หกหมื่น นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลย Toyota Hilux Revo ค่ะ Z Edition สองจุดสี่ J จ้า ตัวเตี้ยสี่ประตูตัวนี้นะจ๊ะ หล่อๆกันเลยจ้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลจ้า เกียร์ออโต้ ราคาขายที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า เหมือนเปิดการประมูลกันเลยทีเดียว ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ที่ช่อง Channel หมวยช่องนี้เลยนะคะ หมวยรถสวยนะคะ หรือไม่ก็ติดต่อมาที่เบอร์นะคะ เบอร์โทรหมวยเองนะคะ หมวยเพชรยนต์นะคะเดี๋ยวหมวยฝากเบอร์ไว้ให้นะคะ หรืออยากได้เป็นตัวไหนยี่ห้อใดนะคะ คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ เรามีรถสวยเยอะแยะมากมายนะคะ คัดแต่รถเกรด A มาให้ลูกค้าเลือกนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หมวยขอการจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้านะคะ หมวยมารีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ รถสวยๆเกรด A นะคะ เลขไมล์น้อยๆนะคะ ก็ลูกค้าสามารถติดตามหมวยที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยได้เลยนะคะ วันนี้หมวยขอจะเอ่อขอการจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ